การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สิ่งสำคัญที่ต้องรู้เกี่ยวกับโคโรนาไวรัส ที่มาของไวรัสโควิด-19 มีสมมุติฐานว่าไวรัสอาจจะมีแหล่งเริ่มต้นคือค้างคาว และกลายพันธุ์เมื่อผ่านสัตว์ตัวกลาง กลายเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่ก่อโรคในคน และคนไปรับเชื้อมาแพร่ระหว่างคนสู่คน เริ่มพบผู้ป่วยครั้งแรกเมื่อเดือนธันวาคม พ.ศ. 2562 หรือ ค.ศ. 2019 ที่เมืองอู่ฮั่น เมืองหลวงของมณฑลหูเป ภาคกลางของประเทศจีน ซึ่งเป็นเมืองใหญ่มีผู้คนหนาแน่น จึงเกิดการระบาดได้อย่างรวดเร็ว มีคนป่วยหนักและตายมากเกินที่ควรจะเป็น จนประเทศจีนต้องปิดเมืองและปิดประเทศลง ลักษณะของการแพร่เชื้อ เกิดจากการได้รับเชื้อจากละอองฝอยหรือสารคัดหลั่งจากระบบทางเดินหายใจของผู้ป่วยโควิด-19 เช่นละอองฝอยจากการไอหรือจาม การสัมผัสกับสารคัดหลั่งของผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมูก น้ำลาย หรือเสมหะ การสัมผัสเชื้อที่อยู่บนพื้นผิวสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ รวมถึงการได้รับเชื้อที่ล่องลอยอยู่ภายในอากาศ อาการของโรคโควิด-19 อาการของโรคโควิด-19 คือ มีไข้สูง ปวดเมื่อยเนื้อตัว เจ็บคอ มีน้ำมูก ไอ หายใจหอบเหนื่อย นอกจากนี้ในการระบาดระลอก 3 ผู้ป่วยอาจมีอาการตาแดง มีผื่นแดง เป็นปื่นๆ คล้ายผื่นลมพิษบริเวณแขนขา ลำตัว การรักษาโรคโควิด-19 ขณะนี้ทีมแพทย์จากทั่วโลกกำลังระดมสมองเพื่อคิดค้นยารักษาและวัคซีนป้องกันซึ่งอยู่ในระหว่างการศึกษาวิจัย ขณะนี้ยังไม่มียารักษาโรคโดยเฉพาะ แต่เน้นการรักษาตามอาการ และมีการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคแค่เบื้องต้น การป้องกันการแพร่เชื้อเบื้องต้น 1. ล้างมือด้วยน้ำหรือสบู่ให้ทั่วและนานพอประมาณ 20 วินาที และเช็ดมือให้แห้ง หรือฆ่าเชื้อด้วยการใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ 2. อย่าเอามือจับหน้า ปาก จมูก หรือตา ถ้าจำเป็นควรทำมือให้สะอาดก่อน 3. เว้นระยะห่างจากคนอื่นที่อาจจะแพร่เชื้อ และสวมหน้ากากอนามัยอยู่เสมอ 4. ทำความสะอาดสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่อาจจะปนเปื้อนเสมหะ น้ำมูก น้ำลายจากผู้ป่วยหรือเชื้อไวรัส โควิด-19 ส่งผลกระทบมากมายต่อโลกในปัจจุบัน 1. สุขภาพ การระบาดทำให้มีผู้ติดเชื้อและส่งผลกระทบทางสุขภาพทั่วโลก และมีการรักษาและการดูแลสุขภาพที่ต้องการ 2. เศรษฐกิจ โลกต้องเผชิญกับความตื่นตัวทางเศรษฐกิจ ระบบการทำงานของหลายอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบอย่างมหาศาล 3. การเดินทาง มีผลกระทบให้การเดินทางระหว่างประเทศลดลงมาก ซึ่งมีผลต่อธุรกิจด้านการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมการบิน 4. การศึกษา การปิดโรงเรียนและมหาวิทยาลัยทั่วโลกได้ส่งผลกระทบในการศึกษาและการเรียนการสอน 5. การทำงาน การทำงานระหว่างประชากรโลกได้รับผลกระทบในลักษณะของการทำงานจากบ้าน Work from Home และการลดจำนวนการทำงานลง การสิ้นสุดของโรคโควิด-19 จะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย รวมถึงการพัฒนาวัคซีน การรักษาทางการแพทย์ และมีการควบคุมการแพร่ระบาด การจบลงของโรคนี้อาจมีหลายทางที่เป็นไปได้ ทั้งนี้การจบลงของโรคโควิด-19 ไม่ได้หมายถึงการหมดไปจากทุกสถานการณ์ แต่อาจเป็นการควบคุมให้เข้าสู่ระบบที่สามารถจัดการได้ดีขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟัง